นะคะ หรือว่าเพิ่งทำการบ้านเสร็จอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นประสบการณ์นะคะ สุดท้าย present perfect con ก็เอา perfect กับ con มารวมกัน คือเกิดอดีตดำเนินตึกตึกตึกมาถึงปัจจุบันเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันเน้นย้ำว่าตึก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 เนี่ยทำมาเรื่อยๆเลยนะ working ก็ working มาเรื่อยๆแล้วนะ escaping มาเรื่อยๆเลยนะ โอเคไหมคะ เคลียร์นะ เคลียร์ทั้งโครงสร้างและความหมาย เราเข้าสู่ tense ที่ 2 นะคะ past past นี่อะไรแล้วคะ ช่องอะไรคะ ช่อง 2 เยี่ยมมากค่ะ มี 4 tense คืออะไรคะ simple con perfect perfect con เยี่ยมมากค่ะ เหมือนกันเลย คราวนี้โครงสร้างของ past simple คือ subject บวก ก็ช่อง 2 ไงคะ เมื่อกี้เราท่องใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น subject บวก verb ช่อง 2 con เมื่อกี้ครูเหมยบอกให้ช่วยจำเรื่องอะไรคะ con นี่ต้องมีอะไรแน่นอนเลย be บวก verb ing เพราะฉะนั้นโครงสร้างก็ต้องเป็น subject บวก was were บวก verb ing เพราะ be ช่อง 2 ก็ต้องเป็น was were perfect perfect ต้องมีอะไรคะ have ตัวใหญ่ ๆ นะ เป็น infinitive บวก verb ช่อง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นช่อง 2 ของ have ก็ต้องเป็น subject บวก had บวก verb ช่อง 3 นะคะ สุดท้ายนะคะ subject perfect con ก็ต้องเป็น subject have บวก verb ช่อง 3 แล้วก็ be บวก verb ing แต่ verb ช่อง 3 กับ be รวมตัวกันเป็น been ก็เลยทำให้โครงสร้างเราเป็น subject บวก had บวก been บวก verb ing โอเค เคลียร์ไหม มันจะคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจำอันแรกได้ไอตัว present นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยถูกไหมคะ เอาละนะ เรามาดูการใช้งานนะคะ ไอตัว past simple คืออะไรนะคะ จดทันไหมคะเนี่ย โอเคนะ พอจะผ่านไปได้นะอ๋อขอติดโบนิดหนึ่งนะคะ ขอติดโบเอาไว้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไอตัว past tense เนี่ย มักจะใช้คู่กับ past simple และไอ tense ที่มักจะใช้คู่กับ past simple ก็คือพวกนี้ค่ะ พวก past con past perfect แล้วก็ past perfect con ติดโบไว้เลยนะ แสดงว่าทุกคนต้อง เขาเรียกว่าอะไรจำระลึกไว้อยู่ในใจอะนะคะว่ามันต้องใช้คู่กับ past simple นะคะ ใช้โดดเดี่ยวก็ได้ แต่มันจะชัดเจนกว่าแล้วก็ดูสมบูรณ์กว่าเมื่อใช้กับ past simple โอเค มาดูการใช้งานนะคะ ยังติดโบอยู่นะ อันแรกก่อน simple past simple นะคะ เช่น she ran fast when she was young นะคะ มักจะใช้กับความจริงทั่วไปเหมือนเมื่อกี้ แต่จบไปแล้วนะคะ เมื่อไหร่อะเมื่ออดีตอะเมื่อโอ้โห เวลาฉันตอนเด็กอะฉันวิ่งเร็วมากเลยอะแต่จบไปแล้วตอนนี้แก่แล้ววิ่งไม่เร็วแล้วนะคะ หรือ I met him yesterday นะคะไอตัว yesterday ก็เป็นตัวบอกว่า อ๋อ มันจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเลยต้องใช้เป็น past simple โอเคนะคะ ง่ายเนาะ ก็มัน simple ไงนะคะ มันเป็นง่ายๆ พื้นๆ มาดู past con ดีกว่า เพื่อความสนุกตื่นเต้นและเร้าใจนะคะ ตัวอย่าง I was cooking while he was reading a book อันนี้ก็คือเป็นแม่บ้านไทยยุค 30 ปีที่แล้วที่ฉันกำลังทำ cooking เยอะๆ แบบงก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 แต่ว่าสามีฉันก็อ่านหนังสือพิมพ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการบอกว่ากำลังทำแต่ว่าในอดีต อาจจะเป็นเมื่อวานตอน5โมงเย็น ฉันกำลัง cooking อยู่ แล้วสามีฉันก็ดูทีวีกำลังดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย สังเกตครูเหมยขอไฮไลท์นะคะสองตัวก็คือว่า past continuous จะใช้สองแบบหลักๆนะ คือแบบขนาน ขนานก็คือทำกันไปด้วยกันอะนะคะ cooking กับ reading กับแบบขัดจังหวะนะคะ ขัดจังหวะเนี่ย <coughs> เช่น the phone rang when I was studying สมมุตินะคะ สมมุติเมื่อวานเนี่ยขณะที่ฉันกำลังโอ้โหคร่ำเคร่งกับการที่อ่านภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมที่จะมาฟังครูเหมยบรรยายวันนี้ อยู่ๆโทรศัพท์ก็ดังเข้ามา สังเกตว่ามีสองเหตุการณ์คือ เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่แล้วอ่ะกำลังนอนอยู่เพลินๆกำลังอ่านหนังสืออยู่เพลินๆ แล้วโทรศัพท์ก็เข้ามา แล้วเพื่อนก็เข้ามาหาฉัน แล้วอะไรก็เกิดขึ้นอ่ะ โอเคไหมคะ ไอสิ่งที่กำลังเกิดใช้ was studying ก็คือ past con เนี่ย ก็คือกำลังดำเนิน ส่วนไอสิ่งที่ขัดจังหวะจะต้องใช้คู่กับก็คือเป็น past simple โอเคไหมคะ นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมครูเหมยอยากติดโบให้มันนะคะ เพราะมันใช้คู่กันอย่างนี้ เคลียร์ไหมคะ ต่อไปแบบที่ 3 past perfect นะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ ดูวิธีการใช้ก่อนคือเหตุการณ์ที่เกิดอดีต และก็ดำเนินถึงอดีต เมื่อกี้ present perfect คืออะไรแล้วนะคะ เกิดอดีตดำเนินถึงปัจจุบัน แต่ถ้าเป็น past perfect คือเกิดอดีตดำเนินถึงอดีตก็มันเป็น past ไงคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้คู่กับ past simple อีกแล้ว ตัวอย่าง I had lived here for 2 years before she came.
ไอสิ่งที่เกิดก่อนอะมันเป็นอดีตของอดีตอะนะคะ คือเนี่ยฉันอาศัยอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อะมาได้2 ปีปุ๊บ ก่อนที่เขาจะมาไอสิ่งที่มาเนี่ยมันก็เป็นอดีตเหมือนกัน แต่ว่าเกิดหลังไอตัว past perfect โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะท่องจำเล่น ๆ อย่างนี้ว่า past perfect เนี่ยก็คืออดีตของอดีตอะนะคะ โอเค นั่นอาจจะจำอย่างนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปอันที่3อันที่ 4 past perfect con ก็ใช้เหมือนกับ past perfect บวก past con ก็คือเกิดอดีตดำเนินถึงอดีต แล้วก็เน้นการกระทำและมักใช้คู่กับ past simple ตัวอย่างการใช้นะคะ I had been escaping from the flood for 3 days คืออดีตถูกไหม อดีตถึงอดีต ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ last month อะไร escaping อ่ะ อันนี้เนี่ยจบไปแล้ว แล้วก็ I was very tired เหนื่อยมากเลยว่ะนะคะบ่นกับเพื่อนนะวงเล็บใช้ว่ะนะเป็นคำพื้นฐานทั่วไปนะคะ สังเกตนะ I was very tired มันเป็น past simple ไอตัวที่หนีเนี่ยหนีน้ำท่วมเนี่ย มันเป็น past perfect con ถามหน่อยค่ะ อะไรเกิดก่อน หนีก่อน หรือเหนื่อยก่อน หนีก่อนเกิดก่อนเลยใช้ past perfect con ไอ้เกิดหลังใช้ past simple เห็นไหมเหมือนกันเลย เหมือนกับตัว past perfect เลย เคลียร์ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปเจอนะคะ การบรรยายใน reading หรือไปเจอใน error identification พอเราเจอตัว past perfect หรือ past perfect con เนี่ย เรารู้ทันทีเลยว่า แสดงว่าเขากำลังบรรยายอยู่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนอะไรอีกเหตุการณ์หนึ่งอะที่เป็น past simple โอเคนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้คู่กันอย่างนี้นะคะ นั่นคือ past tense เคลียร์ไหมคะ โอเคนะ ผ่านไป future ดีกว่านะคะ เราต้องมองถึงอนาคตของเรานะคะ future tense ดีกว่า future คืออะไรแล้วลูก เมื่อกี้ present คือช่อง 1 past คือช่อง 2 future คือ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ will นะคะ และมันมี 4 tense คืออะไรแล้วนะคะ โอเค simple con perfect perfect con โอ้โห เก่งเก่งมากเก่งอีกแล้ว <laughs> เป็นคำศัพท์มาจากไหนเนี่ยนะคะ แล้วคราวนี้มาดูโครงสร้างกันนะคะจำไว้เลยนะ future มี will เสมอทุกเพทุก tense เลย แล้ว will นี่เมื่อกี้ครูเหมยบอกแล้วว่า will มันคืออะไรลูก Verb อะไรคะ modal verb ใช่ไหมเป็น verb ช่วย modal verb จะต้องตามด้วยอะไรเสมอคะ verb infinitive นะคะจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะจำแล้วกันตอนนี้นะคะจำให้ได้ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าทุกคนมีสมาธิเนี่ยจำได้เลยว่า verb ช่วยจะต้องตามด้วย verb infinitive เสมอ เพราะฉะนั้น will จะต้องตามด้วย verb infinitive เสมอ มาดูโครงสร้างอันแรกนะคะ subject บวก will บวก verb infinitive มันก็ make sense ใช่ไหม ถูกไหมคะ มัน will นี่ มันจะตามด้วย verb ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ได้ปะไม่ได้ ต้องเป็น verb infinitive เท่านั้น เพราะฉะนั้น I will go ไม่เป็น I will went ถูกไหมนะคะ ตัวอย่าง เอาไม่เอาดูโครงสร้างก่อนนะคะ มาดู future con มี will con เราบอกแล้วว่ามี be กับ ing ถูกไหม ตัว be มันก็เป็น verb infinitive อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไงคะ มันก็เลยกลายเป็น subject will be บวก verb ing ไปเลย ง่ายๆนะคะ perfect ล่ะ มี have ตัวใหญ่ๆ บวก verb ช่อง 3 เพราะฉะนั้นโครงสร้างของมันก็เป็น subject will have บวก verb ช่อง 3 ตามตัวเลยนะคะ เห็นไหมง่ายมากเลย perfect con ก็เป็นอะไรคะ subject will have verb ช่อง 3 be verb ing verb กับ verb ช่อง 3 กับ be บวกกันก็เป็น been นะคะ ก็กลายเป็น subject will have been ing นั่นคือโครงสร้าง <coughs> นะคะ ทันไหมเอ่ย เห็นไหมตัวหลักๆ ถ้าจำตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาตอนทำโครงสร้างใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูการใช้ดีกว่าค่ะอ๋อขอติดโบอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ติดโบนี่คือใช้กับอะไรนะคะ past simple แต่ที่ติดโบของ future เนี่ยเขาใช้กับ present simple โอเคไหม ตัวไหนล่ะที่ติดโบก็เหมือนเดิมอะค่ะสามประเภทนี้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาอ้างอิงกับอีกเหตุการณ์หนึ่งอะเมื่อกี้อ้างอิงกับสิ่งที่เป็น past simple อันนี้อ้างอิงกับสิ่งที่เป็น present simple แต่นัยยะของมันมันเป็น future ทั้งคู่ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันนะคะ การใช้นะคะ simple ก็แปลว่าทั่วไป แปลว่าปกติก็ใช้กับอนาคตทั่วไป I will call.